ที่นี่ที่ไหนอ่ะ
เราอยู่กันที่เมืองฟอร์ดรุ่งเจริญ
แล้วเรามาทำอะไรกันที่นี่
เรามาจากแอสการ์ดเพราะว่าเศรษฐกิจโลกไม่ดี เราจะมามอบแคมเปญดีๆกับแคมเปญ
ฟอร์ดรุ่งเจริญลดช็อกโลก
ขอนมา เรามาดูคันแรกกันเลยดีกว่าครับกับ Ford Ranger XL Plus ราคา 663,000 บาท ราคานี้ขายไหมครับที่รัก
ไม่อยากขายราคานี้ค่ะ
ราคานี้ไม่ขาย 529,000 บาทขายไหมครับที่รัก
เจนนี่ถูกใจราคานี้
งั้นขายไปเลย 529,000 บาท รุ่นต่อไปเป็นรุ่นครับที่รัก
นี่เลยค่ะ Ford Open Cab XLT เกียร์ธรรมดา
ราคานี้ราคาตั้งต้นอยู่ที่ 749,000 บาท ขายไหมครับที่รัก
รถใช้งานจะขายแพงไปทำไม
งั้นลงไปเหลือที่สัก 619,000 บาท ขายไหม
เอาราคานี้ไปเล
619,000 บาท
ย
ขอนมา เรามาดูรุ่นต่อไปกันครับที่รักกับ Ford Ranger Cab XLT Gear Automatic ราคา 789,000 บาท ราคานี้ขายไหมครับที่รัก
ถามชาวโลกกันดีกว่าว่าอยากได้ราคาเท่าไหร่
659,000 บาท
เดี๋ยวนะ ราคานี้ต้องโทรถามผู้บริหารก่อนนะ
ราคาโทรถามผู้บริหารกันนิดนึงเตรียม
โอ้ท่านผู้บริหารคะไหวไหมคะราคานี้ให้ได้ไหมคะฮะอะไรนะจัดไป
659,000 บาท ขอมา เรามาดูรุ่นต่อไปกันเลยค่ะที่รักกับ Ford Ranger Double Cab XLT เกียร์ธรรมดา ราคาเริ่มต้นที่ 839,000 บาท ขายไหมคะที่รัก
ราคานี้เราอยากให้ชาวโลกจับจองในราคาที่พิเศษกว่านี้ทุบราคาอีกได้ไหม
ยังไม่พอใจเอาไปเลย 689,000 บาท ขายไหม
โอ้ยถ้าจะขายราคานี้พ่อฉันต้องได้ครับ
แม่ฉันต้องได้ครับ งั้นเราขายกันไปเลยที่ราคา 689,000 บาท ขอมา และกับรุ่นสุดท้ายของเราวันนี้กับ Ford Ranger Double Cab XLT Gear Auto ราคา 884,000 บาท ก่อนที่เราสองคนจะกลับแอสการ์ดในวันนี้อยากได้ราคาเร้าใจหน่อย ที่รักขายเท่าไหร่ดีคะ
โปรลดช็อกโลกจัดกันไปเลยส่วนลดมากกว่า 100,000 บาทรับไปเลยในราคา 729,000 บา
โอ้โหราคานี้พี่แฮปปี้ขอเคาะขายเองเลย
ท
729,000 บา
ว้าว เทพเจ้าสายฟ้าลงมาทุบราคาให้กับผู้เจ้าขนาดนี้แล้วยังไม่พอ แถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง รับประกัน 3 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตร จองด่วนจำนวนจำกัดแต่เฉพาะที่ฟอร์ดรุ่งเจริญพลัสเท่านั้น
ฟอร์ดรุ่งเจริญ plus เท่านั้น และมีช่องทางติดต่อพวกเราได้ช่องทางไหนบ้างจ๊ะที่รัก
ง่ายมากเลยค่ะเธอ ช่องทางการติดต่อดูด้านล่างได้เลย ฝากกดไลค์
กด subscribe
และกดแชร์
และอย่าลืมติดตามพวกเราได้นะครับ ในช่องรุ่งเจริญ Channel นะครับ บ๊ายบาย